สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ บิขอแนะนำบริการของเราสักครู่นะคะ ว่าแต่ มีอาการปวดหลังมานานหรือยังคะ เข้าใจแล้วค่ะ น่าจะทรมานน่าดูเลยนะ อาการนี้น่าจะเหมาะกับการนวดบำบัดเฉพาะจุดนะคะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวจะจัดโปรแกรมพิเศษให้เลยค่ะ เดี๋ยวบิช่วยนวดให้เองนะคะ โอเคไหม ถ้าอย่างนั้น ตามบิมาเลยค่ะ เดี๋ยวถอดเสื้อด้านบนแล้วก็ท่อนล่างออกด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดที่บิเตรียมไว้นะคะ เราจะมีการลงน้ำมันสำหรับนวดด้วย บิเกรงว่ามันอาจจะเลอะเสื้อผ้านะคะ คุณลูกค้าอายเหรอคะ หรือว่าอยากให้บีเป็นคนถอดให้เอ่ย <laughs> ล้อเล่นนะคะ ถ้าเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วให้กลับมารอบีบนเตียงนะคะ นอนคว่ำบนเตียงได้เลยค่ะ สบายๆนะคะ ไม่ต้องเกรงนะ ก่อนจะเริ่ม เดี๋ยวจะใช้น้ำมันสูตรพิเศษที่ช่วยบรรเทาอาการปวดให้นะคะ ถ้ามีตรงไหนอยากให้เน้นเป็นพิเศษก็บอกได้เลยนะคะ ตรงนี้ล่ะคะ ว่าแต่แผ่นหลังของคุณลูกค้าใหญ่จังเลยนะคะ ถ้าอยากให้นวดตรงไหนเป็นพิเศษ บอกได้เลยนะ ขอบคุณค่ะ แต่ดูเหมือนจะมีจุดตึงตรงไหล่ยังไม่หายดีเลยนะคะ ถ้างั้น คุณลูกค้าลุกขึ้นมานั่งหันหลังให้บีหน่อยนะ สงสัย จะต้องลงน้ำหนักให้มากขึ้นแล้วล่ะ รู้สึกดีขึ้นไหมคะ อยากให้ทำให้แรงมากกว่านี้ไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้า ชอบไหมคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็กลับมาหาอีกนะ เดี๋ยวบีจะจัดให้เต็มที่แหละ